มามามาไม่ ทะเลาะเขาใหม่อะ
ไม่ทะเลาะได้ไงอ่ะแหมมันน่าโมโหนะอีคุณนายเนี่ย เป็นเพราะไอ้ผีตัวนั้นตัวเดียวเลย เก่งจริงก็ออกมาสิวะไอ้ผีบ้ามาหลอกพวกเราทำไมเก่งจริงก็ออกมาเลย
แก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 ขิมอย่าไปท้าอย่าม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 าเป็นเรื่องเนี้ย
อ้าวเอาไงพี่กำปันเมื่อกี้บอกเองนะว่าให้ฉันมาเคลียร์กับผีใช่ไหม ก็ออกมาสิออกมาเคลียร์กันเลย
พี่พี่กลัว
พี่คำปันกลัวแต่ขิมไม่กลัว อยากออกมาหลอกออกมาเดี๋ยวนี้เลย
บอกบอกบอกก็ไม่ไม่เชื่อว่าอย่าท้ามันมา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 แล้ว
โอ้โหโถผีนี่ก็เชื่อคนง่ายเนาะท้าให้ออกมาก็ออกมาเออคือคือเราเราสองคนกลัวแล้วอย่าทำเลยเราสองคนเลยนะคือเออฉันฉันฉันชื่อขิมนี่นี่พี่ชายฉัน
คำปัน
คือคือคือเราสองคนไม่มีพ่อไม่มีแม่เราเข้ามาหางานทำเรามาดีอย่ามาหลอกมาหลอกเราเลยนะ เฮ้ยเราดูจากการแต่งเนื้อแต่งตัวคำปันดูสิ
มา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 อ่ะแต่มันไม่แต่งตัวงี้ไม่รู้อ่ะ
เหมือนไม่ใช่คนไทยเลยอ่ะ
คนที่ไหนอ่ะ
ว่าเป็นคงเจียนมาหาจังอยู่ที่หวังไทยมีเมียรักใสไหลอยู่เคียงกลางไล่ละมีลูกสองคงเป็นสาวทั้งคู่สวยหน้ารู้และอีหนูหน้าโยงอย่างไม่มีผัวสากคงพวกหนุ่มๆติดเจ ลูกสาวคงโตช่างสวยโก้ใครก็หลงรัก อ้วกส่งละไปเลี้ยงเย็กจักอยากให้ลูกรักเย็กเก่งเหมืองแม่
โอ้ย
รู้ไหมเมียอ้วกเย็กเก่งหนากว่าลูกค้าติดเจ อยากให้ลูกเย็กเก่งเมืองแม่ จะไล่เปิดล่างให้มังลูกสาวคงเล็กยังให้เย็กไม่ลายเพราะตัวยางไม่ใหญ่ยังเย็กไม่ลายหลอกนาง ให้โตเสียกล่องจะไล่เปิดล่างให้มังรออีกหน่อยเถิกนังจะให้มังหักเยกซีกแซก
แน่
เยกอิงแน่ๆ
โอ้ ยพอจ้าจ้าคุณผีแหมผีอารมณ์ดีร้องเพลงให้เราฟังด้วย
โอ้โห
ยังไม่ถึงท่อนฮุกเลย
ร้องเพลงอย่างอย่างนี้ก็ออกซีดีไม่ได้หรอ
เอ้าทำไมอ่ะ
ซีดีผี
อืมก็เขาเป็นผีอ่ะเดี๋ยวฉันจะไม่ได้อยากฟังเพลงแค่อยากรู้ว่าเป็นไงมาไงเออคุณผีถึงมาอยู่ที่ห้องนี้เหรอจ๊ะ
อืม
ว่าเป็นของจริงที่อาภัพที่สุด
อืม
ชีวิตว่าเคยยิ่งใหญ่ ว่าเป็นโค้กสองเด็กจริงว่ายน้ำอยู่ที่เมืองจีนสัวเถา
อืม
จู่ๆก็มีคงชายอยากให้ว่ามาเป็นโค้กสองเด็กไทยที่เมืองไทย
เป็นโค้ช
โอ้ต้องใช้เวลาจากเมืองจีนมาเมืองไทยที่สี่วันเตรียมเตรียม
โอ้โหนั่งเรือมาเหรอ
โอ้ว่ายน้ำมา
เออ
อ๋อว่ายน้ำมาก็เลยขาดใจตายจมระหว่างทาง
ไม่ วังแรกว่ายมาก็ยังไม่เปลงลาย
อ๋อ
พอเข้าวังที่สองเท่านั้นแหละ
หมดแรงจมน้ำตาย
ก็ยังไม่ตายพอหลังจากวังที่สองเท่านั้นแหละเขาย่างเข้าวังที่สาม
ไม่ไหวแล้ว ตายเลย
ยังไม่ตาย
อ้าว
พอย่างเข้าวังที่สามผ่านไปก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตวะพอย่างเข้าวังที่สี่เตรียมเตรียมเลย
เรื่องเศร้าเกิดขึ้นผีตาย
ไม่โอ้ก็มาโผล่ที่ธนาพระจาง
โอ้ เออเออคืออย่างนี้ได้ไหมคุณผีคือไม่ได้อยากรู้ว่า ประวัติเป็นยังไงแค่อยากรู้ว่า เป็นยังไงถึงตาย
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ มีวังหนึ่ง ไว้เข้าไปอาบน้ำ ไม่รู้ใครทำสบู่ตรวจเอาไว้ก็ไปเหยียบสบู่ลื่นหัวทิ่มเข้าไปในชักโครกสำลักน้ำในชักโครกตาย
โอ้เสียแรงว่ายน้ำจากเมืองจีน
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวที่ช่อง RightComedy ของเราเท่านั้น กดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ